สวัสดีค่ะ ชื่อปาค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ วันนี้เสริมหน้าอกครบ 1 เดือนแล้วค่ะ เสริมหน้าอกกับคุณหมอจำไปค่ะ เสริมซิลิโคนยี่ห้อ Motiva Ergo ค่ะ เสริมขนาด 335cc ค่ะ ตอนแรกคิดว่าทำแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เจ็บ มันคงทรมานมากๆ แต่พอทำมาก็รู้สึกโอเค มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ ก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ รู้สึกว่าร่างกายมีเสื้อมีทรงมากขึ้นค่ะ แต่งตัวง่ายขึ้นค่ะอ๋อเดี๋ยวนี้ส่องกระจกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ดูรูปร่างของตัวเองอยู่ รู้สึกว่าแผลมันเล็กมากในการใช้กลวยในการผ่าตัด แผลมันน้อยแบบน้อยมาก ไม่มีสายเดนค่ะ สามารถใส่บราแล้วก็เดินกลับบ้านได้เลย ตรงตามที่เราคาดหวังไว้ค่ะ คาดหวังว่าเราใส่ซิลิโคนมาแล้วก็คงดูดีกับตัวเราด้วย มันก็ออกมาดูดีค่ะ ใครที่สนใจจะเสริมหน้าอกนะคะ แนะนำที่ Q Center เลยค่ะ เพราะทำมาแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ พักฟื้นตัวแค่วันเดียว ไม่มีสายเดนด้วยค่ะ บ๊ายบาย